มากินข้าวค่ะมากินข้าวนะคะ มากินข้าวด้วยกันเด้อค่ะ
จะขอแบบนี้นะมั้ง
กินข้าวแล้วก็ตามด้วยของหวานเนาะ
ไปเลยระยามันน่าจะมีแดดแล้วแหละวันนี้ฝนตกหลายวันแล้วเนาะ แล้วก็ ซอยหมูหมักหมูหมักเนื้อไว้ตั้งแต่วันนั้นเนาะ ยังไม่ได้ตากกันทุกคนเดี๋ยวเราจะมาตาก มายกเอามาเฮ็ดทางนั้นก่อนกันแล้ว โอ้ภาษาแต่คือมือจับได้บ่ มันห่อนกันแล้วจ้ะ แค่คลิป ก็จะหลังว่านหน่อยๆอยู่นั่นแหละ อะ ว่านขีบอยู่อันนี้เขาตากแห้งได้เนาะ
แซ่บค่ะมาเด้อกินแกงหวายใส่หมู
ซอยหนาเนาะข้างหลังมอไซค์หรอกเนาะ
ลุงพลซื้อไว้ให้เมื่อวานนี้
เราก็จะมายายนะคะพี่น้อง เพราะเรายังไม่ได้ซื้อที่ตากมา
ไหน นี่ใส่ที่อย่างเนาะ อ่ะมันเด้งละ
เสียบหอยเสียบหอย อันนี้แค่แหน่บ่ดีเนี่ยมันต้องให้พริกได้ทำเรามันบอก ยายพี่น้องจับยาย ถ้ามันแห้งแล้วมันแยกแยะออกว่าเป็นอะไรเป็นหมูนี่เป็นเนื้อนะ บ่บาด
สุดยอดนะคะต้องซดน้ำนะคะมันถึงจะอร่อยเนาะ
นี่ถ้าเอ็ดจะเป็นเนื้องัวแล้ว
ไม่ถึงกินข้าวนะคะ
เป็นเอ็ด
ถ้าไม่ซดน้ำนะ
ถ้าเนื้องัวบ่หลาย
มันจะติดคอเนาะ
ไว้ทำเนื้อแดดเดียวนะคะทุกคนทอดกรอบๆแซ่บ
สองเลย
มัดจนลืมข้าวละไป แล้วก็จะตากอย่างนี้นะคะ ป้าปากนะ
หกเนี่ย
กินข้าวเช้าด้วยกัน
ต้องมีซดน้ำนะคะจะได้มีแรง
ก่อนไปทำงาน ก่อนไป เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ดูดิคุณยูโรนี่สวยนะผู้ชาย
ใช่ นี่นะ เนี่ยแซ่บนะ
อืม
ซดน้ำโอ้ยสุดยอด
แถบนี้เรียกว่าร้าน ไปเข้าไปซื้อ
กินไม่รีรอนะคะไม่ถึงกินแบบ
อันนี้ ซอยเศรษฐีนะคะ คนรอคิวเข้าร้านหลุยส์วิตตอง
สิเลยเบิ่งปะ
ต้องรอคิวนะคะ แล้วก็ต้องมีพนักงาน
คือมีกินเบิ่งพัดน้ำมัน
มาเชิญไปนะคะไม่เข้าง่ายๆนะคะ
ใส่ตับไก่แบบ คงจะใช่ ไม่ยาก
สวย
ยี่หมอย่างหลายเลย
ที่นี่เป็นที่โล่ง
มาแล้ว เบิ่งไปด้วย
สวยไหมคะ
หืม
เอาทิ้งไง
หมอ มันสด
มาเดินเที่ยว
น้ำมันแซ่บมันนัว
แต่ของเขาต้องเติมน้ำ
มันนัวเลย
ไม่มีคนถือกล้องให้ก็ให้ใส่เพื่อน
สำหรับข่อยนะสำหรับคนปกติมันพอดี แต่สำหรับข่อยมันต้องเติมน้ำ
ไม่เติมรสอิ่มเนี่ย
มันจังสิสดได้หลาย ก็เติมแล้วหมดแล้วเนาะ
ด้วยอากาศเย็น
อิ่มแล้วนะคะ
กลัวไม่สบายไม่มีใครเขาใส่หมวกหรอกมีเราคนเดียวเนี่ย ฝรั่งเขาก็ไม่ใส่หมวก
ตามด้วยของหวานต่อ
อืม
อื้อหือ
เราก็ดูเป็นตัวประหลาดแต่ไม่ได้แคร์เราเอาสุขภาพเราไว้ก่อนเนาะ
มันดูนั่นจ้ะ คุณยูโรป่ะ
อืม
ผู้หญิงป่ะ
ชายบอกกับผู้ชาย
แค่นี้ก่อนนะคะ
แล้วทำไมเราพูดช้าล่ะ
ฮะ กระเทยก็เป็นผู้หญิงเนี่ย
กระเทยทำคลิปป่ะ
ยูโร
ฮะ
คุณยูโร
จริงบอก
เออ
โอ้
ขอบคุณเช่นกันนะคะมาตามด้วยของหวานต่อนะคะ
พี่ยูโรเป็นภาษาอังกฤษบอก เอาเหรอ
จะกินของหวานต่อนะคะแม่ถิ่น
โอ้เพิ่งรู้ต้น
มากินของหวานของหวาน แม่ดากินข้าวช้านะคะแม่ถิ่นกินหมดแล้วนะคะ มาค่ะกินของหวานต่อนะคะ กินแล้วก็มีของหวาน
มาหน่อยจ้า ก็แบบนี้นะ เดี๋ยวไปทำไม
กินให้มันหมด
เจาะว่าชุดมันเหมือน
นั่นขอกินของหวานต่อ
ไม่แซ่บ
มันเป็นจังซี่ล่ะ
อืมมันทำกะทิเลย
แต่ว่าเผือกมันอร่อยกว่า
มันทำกะทิไม่อร่อย มันทำอร่อยกว่านี้อีก
บางทีนะมันไม่ใช่กะทิจริงนะ
เลือป้าท้ายบ้านทำอร่อย
มันเป็นแป้งละลายน้ำมัน แม่ไม่ได้เคยเห็น มันก็จะเป็นกะทิ
ถ้าไม่กินไม่นานเสียเลย
อืม
เสียสิเพราะถ้าแดดร้อนนี่ยิ่งเสีย
ไม่ข้าวเหนียวถั่วดำ
อืมไม่ถามเลยนะมาถึงก็แกะเลย
ยังไม่เสร็จ มาค่ะ กินของหวาน
ป้าไม่กินถั่วดำป้าชอบกินถั่วดำ
เป็นคนที่นะ
โอ้ยทำขายจ
กินเยอะ
นเห็นหรืออยาก
ไม่ว่าไอติมก็จะถั่วดำไม่ว่าจะของหวานก็ถั่วดำ
ติดจะก็ไม่ได้จะกลับตอนไหนเนี่ยถ้ามีคนมามีคนไปจะกลับ พักนี้ไม่ค่อยมีคนมาเลย
อืม ถ้ามีคนมาก็ มีรถกลับไปกับลุงก็ไป ถ้ามีคนไปนะ วันที่26
เงียบกิ๊บเลยพวก
ป้าไปไหม
โน้นก็ไม่เห็นจะมีมาเลยลำ พักนี้ไม่ค่อยมีมาแล้วนะเมื่อก่อนเนี่ยโห มาบ่อย
เย็นนี้ของพี่ฮันนี่ไปลำนะ
ฮะ
เย็นนี้
รู้อยู่นี่เย็นนี่มันอยู่ที่นี่ไง
ของพี่ฮันนี่
มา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 
แต่ไม่รู้ว่ากี่คน
เอาน้อยเอาแค่5 คน
อืม
เสื้อนี่ไซส์ใหญ่เนาะไซส์ใหญ่
ในโพธิ
ของนายโพธิบอก
พูดแล้ว ตายมันใหญ่
อยู่เลยกับป้าในบ้านโอ้ป้าในบ้านใส่โอ้โห
ใครเอามาให้พี่ป้าไทยบ้าน
ฮะ
ใครเอามาให้ป้าไทยบ้านไซส์ใหญ่
เสื้อ
ไซส์ใหญ่
ไม่ของแม่บุญถิ่นมีคนซื้อให้แต่แม่บุญถิ่นก็อยากได้สีชมพูแต่ป้าที่บ้านอยากได้สีนี้ของป้าที่บ้านไม่มีสีนี้ ของแม่ถิ่นก็เลยบอกแม่ถิ่นเอามาแลกกันไหมหนูอยากได้สีนี้แม่เอ้าแม่ถิ่นก็บอกว่าเอาแต่เราไม่รู้ว่ามันจะไซส์ใหญ่นะแม่ถิ่นเนาะ
มันเลยใหญ่เกิน
มันเลยใหญ่เกินใส่ไม่ได้
ขนาดแม่ถินใส่ยังหลวม
ใช่ <laughs> ก็เลยโอ๊ย พอดีวันที่ลุงไป ขนอะไรวะ บ้านไผ่สักอย่างนึงแหละที่ไปทำบุญทำลาดอะไร
วัดบางกกตุ้ม
ห้องน้ำ ห้องน้ำกกตูมนั่นแหละก็
อืม
มีคนซื้อให้มีชื่อป้าไทยบ้านด้วยแล้วก็มีหลายคนตรงเนี้ย แล้วแอดมินเขาก็ อัปเดตมาในไลน์บอกว่ามีชื่อคนนึงคนนี้แจ้งมาจะเอาไซส์อะไรสีอะไร ก็เลยให้แกเอาสีนี้
มันอร่อยนะป้า
อร่อยก็กินไปเถอะ
มากินแล้วมันอร่อย
เอาเถอะเอาเถอะ
ถั่วดำ
กินเลยกินเลย
อืม
ทำบ่อยถั่วดำกับสาคู
อืม อร่อยอร่อย
กินอะไรก็ต้องกินให้หมดมันจะได้ทำลาย มันจะได้ไป
อืม
ถ้ามาที่บ้านต้มนะต้มสาคูนะก็จะใส่
ซดน้ำหมูหมดไปถ้วยหนึ่งแล้วยังมาซดของหวานอีกถ้วยหนึ่ง
นะ แม่ ไม่ได้แล้วก็จะกินไอ้ต้มใบเตยใส่ไปในหม้อก่อนแล้วก็ต้มไว้แล้วมันก็จะอร่อย
อืม อืม
ถึงบอกว่า
ให้บ้านทำอะไรอร่อยหมดน่ะ
ทำ
อืม
ให้ทำแบบ
อะไรก็ ทำอะไรก็แล้วแต่ห้ามขาดใบเตยขนมหวาน
เคยทำ
ก็ป้าเขาเคยขายขนมหวานไง เขาก็เลยรู้จัก
รู้ ทำขนมอะไรก็แล้วแต่ต้องมีใบเตย
อืม
ถึงบอกโอ้ใบเตยเอามาปลูกมันจะรอดไหมเนาะแต่ตรงนั้นนั่นแลดูเขียวเนาะตรงที่พ่อพี่น้องปลูกกัน
มันน้ำเยอะเกิน
ว่า
ฮะมันก็ชอบน้ำ
น้ำขึ้นไปเลย
มันก็ชอบน้ำไม่เป็นไร
อืม
ชอบอยู่แต่ต้องให้มันติดก่อน
ใช่ <laughs> ยังไม่ติดเนาะ
อืม
แล้วมันจะเน่าคนบ่
แต่น้ำมันก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่มันก็คงจะได้อยู่นะ
เดี๋ยวมันก็แห้งเนาะ
อืม
มาถิน กิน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 
เอานี่พอแล้ว
ดูดิกินหมดเลยเมื่อกี้หนูอิ่มแล้วเพราะอะไรหนูอิ่มแล้วช่อง หนูกินแล้วช่องไปถุงนึงแล้ว
แม่นบอก
เอาอะไรก็เอาให้ไม่เหลือเลยนะคะเนาะจะได้ ล้างนะคะ จะได้ไม่เสียดายของนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช่สาม